สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆอนุบาล2ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเรียน ครูสาวก็จะขอให้เด็กๆร้องเพลงตามครูสาวสักเพลงก่อนได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเอาร้องตามนะคะ เอาเด็กๆชูมือขึ้นมา เอาทำท่าด้วยนะก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดู เห็นใครคะครูสาวเห็นเด็กๆเด็กๆเห็นครูสาวไหมคะ ถ้าอีกครั้งนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูเปิดออกดูครูสาวเห็นเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นครูสาวไหมคะ ถ้าเห็นแล้วแสดงว่าเด็กๆตื่นแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนครูสาวขอทบทวนอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะ จำนวนนับ1 ถึง 5เอาเด็กๆดูแล้วก็พูดตามนะคะ1 1ต่อไปสลับดีกว่าเด็กๆจะได้ตื่นเต้นบ้าง5 5 5ต่อไป เรามาเรียนสลับตัวเลขกันบ้าง3 3 3ต่อไป2 2 2ต่อไป4 4อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนจำนวนนับ1 ถึง 5ไปแล้วก็ครูสาวได้ฝากเพลงนกกระจิบให้เด็กๆไปยังไม่จบ วันนี้ครูสาวก็จะมาร้องเพลงนกกระจิบต่อนะคะโดยจะเพิ่มจำนวนนับให้ครบ10เด็กๆพร้อมหรือยังคะเอาจับสะเอวค่ะ ชูมือขึ้นมาชี้ไปข้างหน้า ทบทวนวันนั้นก่อนนะคะนั่นนก บินมาริบริบ นกกระจิบ1 2 3 4 5ต่อไป อีกฝูง บินล่องลอยมา6 7 8 9 10อีกครั้งนะคะ นั่นนก บินมาริบริบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา6 7 8 9 10เดี๋ยวครูสาวจะพาเด็กๆให้มารู้จักเลข พูดตามนะคะ6อาราบิก6อาราบิก7อาราบิก7อาราบิก8อาราบิก8อาราบิก9อาราบิก9อาราบิก9อาราบิก10อาราบิก10อาราบิก10อาราบิกทีนี้เราจะมาทบทวน ตัวเลข1ถึง10โดยครูสาวจะชูตัวเลขขึ้นมา โดยไม่ให้เรียงนะคะให้เด็กๆช่วยกันตอบว่าเลขอะไรนะคะ ตัวที่1ช่วยตอบครูสาวหน่อยนะคะเลขอะไรคะ เลข8อาราบิกค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไป เลขอะไรคะ เลข4อาราบิกค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะ เลข10อาราบิกค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะเลขอะไรครับ เลข2อาราบิกค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆช่วยตอบครูสาวหน่อยนะคะ เลข7อาราบิกครับเลข7อาราบิกค่ะ ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆเด็กๆจ๋าช่วยตอบกันหน่อยนะคะ เลข1อาราบิกค่ะเลข1อาราบิกครับ ต่อไป เลข9อาราบิกค่ะ เลข9อาราบิกครับ เลข3อาราบิกค่ะ เลข3อาราบิกครับ เลข6อาราบิกค่ะเลข6อาราบิกครับ เลข5อาราบิกค่ะ เลข5อาราบิกครับ ทีนี้เด็กๆก็รู้จัก ตัวเลข1อาราบิกถึงเลข10อาราบิกเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูสาวขอฝากงานให้เด็กๆช่วยทำหน่อยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆวิ่งไปหยิบหนังสือมาเลยค่ะเผื่อใครยังไม่ได้มีหนังสืออยู่ข้างตัวเองตอนนี้นะคะ เด็กๆวิ่งไปเอามาเลยค่ะ พอได้หนังสือแล้วเด็กๆขาให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 1ไหมคะเด็กๆครูสาวฝากการบ้านเด็กๆวันนี้1หน้าพอ นะคะ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวเราจะลากันด้วยเพลงนกกระจิบเป็นการทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆเก็บหนังสือก่อนนะคะวางให้เรียบร้อยเอาเตรียมตัว เอาจับสะเอวยกมือขึ้นมา ร้องเพลงพร้อมกันไปเลยนะคะ นั่นนก บินมาริบริบ นกกระจิบ1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา6 7 8 9 10 ตัวมันเด็ก สำหรับวันนี้ครูสาวก็ขอจบการสอนจำนวนนับ1 ถึง 10 เพียงเท่านี้นะคะให้ผู้ปกครองและ เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ